นี่คือคำตอบว่าทำไม forecast accuracy แม่นยำร้อยหนึ่งสต็อกขาดหรือเกิน นี่คือเหตุผล วิธีแก้ครับ เราใช้ lag forecast ตามหน้านี้ เราฐานะ planner เราอาจจะโดนหลอกว่าบริษัทเราขายแม่นยำ forecast แม่นยำ แต่สต็อกเหลือเพียบ accuracy เราก็ดีดี แต่สต็อกเรา ของไม่พอขายบ้าง ของขาดบ้างนะ เทคนิคอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราต้องเรียกว่าเราต้องใช้ lag forecast มาเป็นตัววัดด้วย lag L A G lag นะครับ lag L A G ที่แปลว่าถอยหลังนะครับนะอย่างนี้ดูจากหน้าจอนี้ก่อนเนาะนี่คือตัวอย่างเนาะเวลาเราทำ forecast เราก็จะทำทุกเดือนไปนะ เดือนหนึ่งเราก็ทำ forecast ล่วงหน้า หก เดือน เออผมลืมถามเลย พวกคุณทำ forecast ล่วงหน้ากันกี่เดือนน่ะ เดือนหนึ่งคุณทำไป หก เดือนล่วงหน้าป่ะนะถ้าเรียนทำงานกับผม ผม consult ผมจะบอก สิบสองถึงสิบแปด เดือนครับ ผมจะบอกเลยนะ หก เดือนนี่minimum นะนะครับ หก เดือนคือช่วงที่เราโฟกัส หก เดือนคือช่วงที่เราโฟกัส แต่เราต้อง forecast ไกลๆ เพราะว่าผู้บริหารอยากเห็นยอดขาย ผมอยู่เดือนมกราผมอยากรู้ยอดขายทั้งปีอะจริงไหมถ้าผู้บริหารฟังผมอยู่คุณอยากจะรู้เลยว่า ฝ่ายขายเรามีคิดยังไงกับยอดขายปีนี้ทั้งปีรวมกัน ถ้าเราใส่ forecast หก เดือนได้ หก เดือนที่เหลือทำไงนะใคร demand planner จะคูณสองเหรอ <laughs> หรือ supply chain จะคูณสองอ่าฉะนั้นเราก็ให้เซลล์ทำนะครับ ถูกไหมอ่ะแต่ว่าในนี้มี หก เดือน สมมติ lead time เราหกสิบ วันนะครับ เดือนมกราเขาก็จะ forecast แบบนี้ สมมติอันนี้สมมุติเนาะเดือนมกรา forecast ว่าเดือนมกราจะขายร้อยเดือนกุมภาจะขายร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เดือนมีนาจะขาย สองร้อยไต่ไปเรื่อยๆนะมีนาถึงมิถุนายนจะขาย สองร้อย ไล่ไปนะครับ พอเดือนอ่ะเดือนนี้ขายจริงร้อยหนึ่งสมมติเดือนนี้ปิดไปขายจริง หนึ่งร้อย ครับ forecast ขายจริงร้อย forecast ร้อยแม่นยำร้อยถูกไหมอันนี้ forecast accuracy เป็นร้อยเนาะพอเดือนกุมภาเกิดอะไรขึ้นอ่าเขาปรับ forecast ใหม่อีกรอบหนึ่งเราจะปกติเราจะปรับปรับ forecast กันทุกเดือนนะเออ <laughs> ถามมาถึงตรงนี้ คนที่ฟังผมอยู่ บริษัทคุณปรับ forecast ทุกเดือนไหม ผมเชื่อว่า สมัยก่อนถามคงเจอว่าอ๋อไม่เลยทำทีเดียวใช้ทั้งปีไม่เคยปรับ แต่ผมเชื่อว่าหลังๆคงเปลี่ยนไปเยอะละ พวกเราที่ปรึกษาเนี่ยเราลงไปแนะนำบริษัทต่างๆ เยอะมากว่าต้องปรับ forecast ทุกเดือน แล้วส่วนใหญ่พอเราคุยคุยกัน บริษัทที่มีมาตรฐานแล้วเขาจะปรับนะ เดือนกุมภาเขาปรับครับเขาก็ปรับจริงๆนะ เดือนกุมภาก็คิดว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาจะขายร้อยสังเกตเดือนมีนานะครับ เดือนมีนาเขาลดจากสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยครับ แล้วก็เมษา ถึงเดือน มิยอมิถุนายนสองร้อยเท่าเดิม อ่า แล้วเดือนกุมภาเขาก็ขายร้อยหนึ่งเขาก็แม่นยำหนึ่งร้อย พอมาเดือนมีนาครับเราปรับ forecast อีกแล้วครับ อ่ามีนาเปลี่ยนเมษาเลื่อนลงครับจากสองร้อยเดือนที่แล้วเมื่อเดือนกุมภาบอกเราว่าเดือนเมษาจะขายสองร้อย พอมามีนาบอกเหลือร้อยหนึ่งพี่เกินหนึ่งเขาจะลดตัวเลขหนึ่งเดือนล่วงหน้าตลอดเหลือหนึ่งร้อยนะที่เหลือยืนไว้สองร้อย <laughs> โอเคไหม คนที่ทำ demand planner ผมนึกตามผมทันคนที่ทำ planner จะนึกตามผมออกเลยคุณกำลังโดนอะไรนะก็คือ <laughs> อันนี้เราเรียก bias ครับนะพอใกล้ๆหดตัวเลขจะเห็นว่า actual sale แม่นทุกเดือนหนึ่งร้อย สถานการณ์ที่เกิดอะไรขึ้นครับ สถานการณ์ที่เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> สถานการณ์ที่เกิดสต็อกล้นนะ lead time หกสิบวันครับ planner คนวางแผนสั่งซื้อเดือนมกรา lead time หกสิบวันเนี่ยเขาเปิด พี โอ เดือนมีนาเมษาไปแล้วนะ มีนาเปิดแล้วแน่นอนบางทีอาจจะต้องเปิดเมษาแล้วแต่บริษัท เราเปิดซื้อสองร้อยแต่แต่ forecast ของเซลเลื่อนลงครับถอยลงถอยลง อันนี้เราเรียก waterfall แต่เขาลด จะปรากฏว่าพอเขาลดมาหนึ่งร้อย accuracy หนึ่งร้อย planner โดนถามเลยครับเฮ้ย forecast accuracy หนึ่งร้อย ทำไมสต็อกมันท่วม อ่าในทางกลับกัน forecast ขึ้นก็ได้เช่นอันนี้ผมเอาลงอันนี้คือเหตุการณ์สต็อกท่วม แต่ถ้าเหตุการณ์สต็อกขาดก็คือ จากเดิมให้สองร้อยพอใกล้ๆขึ้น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 คือเขาเรียกว่าในช่วง lead time วันเนี้ยเราเรียก lead time หกสิบวันคือจากวันนี้ไปหกสิบวันเราต้องเปิด พี โอ purchase order ล่วงหน้าหกสิบวัน เขาเปลี่ยน forecast ในช่วง lead time เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนน้อยลงสต็อกเราขาดเอ้ยสต็อกเราเกินถ้าเขาเปลี่ยน forecast มากขึ้นและเขาขายมากขึ้นจริงด้วยนะสต็อกเราจะขาด นะครับ อันนี้ เราเรียก waterfall แนะนำอันแรกเราในฐานะคนเป็น planner คนทำ supply chain คุณต้องรู้จักหน้านี้ก่อน แต่ถ้าวัดอย่างนี้วัด forecast accuracy แบบนี้หนึ่งร้อยหมดอธิบายคนยากมากเลยครับ อธิบายยากมาก สิ่งที่เราต้องทำ เราต้องวัด lag forecast ครับ lag forecast ในกรณีนี้ ผมใช้คำว่า มันศูนย์กับมันสอง มันศูนย์คือ forecast เดือนนี้เทียบกับ actual เดือนนี้ อย่างเช่นเดือนมกราคมเราก็เทียบ forecast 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 มกราเทียบกับยอดขายมกรา actual ไปไหนนี่ actual forecast มกรามันศูนย์ actual มันเอ่อเขาเรียกอะไร actual ในเดือนเดียวกัน นะครับ เรามาสนใจในเดือนมีนาคม นะครับสนในเดือนมีนาคมนะครับ ในเดือนมีนาคม ถ้าเราจะวัด forecast accuracy ของเดือนมีนาคม นะครับ อ่ะ forecast มันศูนย์เป็นเท่าไหร่ เดือนมีนาเขาปรับ for ตอนเขาอยู่เดือนมีนาเขาปรับ forecast เดือนมีนาเหลือหนึ่งร้อยฉะนั้น forecast มันศูนย์มันศูนย์แปลว่ามันเดือนนี้ ก็คือเหลือหนึ่งร้อย forecast มันลบสอง m ลบสองคือลบสองเนาะเป็นสองร้อยแปลว่าอะไร forecast ที่เดือนมีนาแต่ทำเมื่อเดือนมกราคมถอยหลังไปสองเดือนเป็นเท่าไหร่ครับ เดือนที่ทำพยากรณ์ คือมกราทำ forecast ไว้สองร้อยเรามาใส่ตรงนี้ actual sale เป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ forecast accuracy มันศูนย์ หนึ่งร้อยแน่แล้วก็พี่ปรับ forecast ลงเอ้ยเออพี่ปรับ forecast ลงไง แต่พอพี่วัดมันสองศูนย์ทันที เพราะ forecast ไว้ สองร้อย เมื่อสองเดือนที่แล้ว แต่พี่ขายจริงในเดือนนี้แค่หนึ่งร้อย นะครับ ความแม่นยำพี่คือศูนย์ อย่างนี้ อธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในกรณี lead time หกสิบ วัน โอเคไหมครับ lead time เก้าสิบ วันทำไง ก็แนะนำว่าเป็นมันลบสาม นะครับ ถ้าถามผมว่าถ้าถ้าเกิดจาน ลบลบสามมี lead time สามสิบ วันบ้าง หกสิบ วันบ้าง เก้าสิบ วันบ้าง ทำไง เอ่อแล้วแต่คุณละ <laughs> คุณเล่นก็เราบอกว่าคุณจะแยก by ตัวก็ได้ แต่มันงงงงนะ คุณก็เอาทักตัวเดียว ก็ ถามผมก็เอามันลบสามแล้วกันนะนะครับ คราวนี้เกิดอะไรขึ้น พอเราใช้ forecast month ลบสองหรือ month ลบสามเรากำลังจะบอกฝ่ายที่ทำ forecast ว่าเราต้องมองไกลๆให้แม่นยำ ถ้าเราใช้มันลบสามก็คือ เก้าสิบ วัน เราอยู่มกราเดือนนี้เราอยู่กุมภาพันธ์ มีนาเมษาพฤษภาเราต้องแม่นหน่อย ต้องใส่ใจครับนะครับ ข้อที่หนึ่งเราต้องใส่ใจกับมันไกลๆ เพราะ บริษัทเรา supply chain เราทำงานล่วงหน้า สาม เดือน ดังนั้น forecast ไกลๆ ใส่ใจด้วยพี่ เดือน สี่ เดือน ห้า เดือนเอ่อเดือนนี้เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า พี่แม่นๆเนาะแล้วก็ ห้า หก เจ็ด พี่เอาแม่นตั้งใจหน่อย หก เดือนอ่ะหกเดือนแล้วกันพูดง่ายๆ นะครับ วัดแบบนี้นะ คำถามต่อมา อาจารย์ แล้วถ้าเกิดเราบอกว่าเราวัดมันลบสามแล้ว forecast ให้เปลี่ยนไหม เช่น มกราอ่ะตัวอย่างนี้ เดือนมกราคิดว่ามีนาเป็น สองร้อย แต่พอดูยอดขาย มันลงอ่ะมัน มันลงอ่ะโควิดมันหมื่นหนึ่งแล้วมันลงอ่ะ ผมจะปรับตัวเลขปรับได้ไหม ผมบอกว่าถ้าเราวัดแบบนี้ปรับได้ครับ เพราะเราเราต้องการ forecast ที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด นะ เอาเหอะถึงแม้ planner จะซื้อของมาเกินแต่ planner จะรู้ล่วงหน้า รู้เมื่อไหร่ให้ปรับเมื่อนั้น supply chain จะได้ action เอ่อถ้าเรารู้ล่วงหน้าอะไรเราผลักได้เราผลัก ของไม่พอเราจะได้ดึง เราจะได้ทำงาน เราต้องการ forecast ที่แม่นยำเอ่อที่สุด คือใกล้เคียงความจริงที่สุด ใกล้เคียงกับยอดขายที่เราทางฝ่ายขายมองเห็น เชิญปรับนะครับ แล้วเพราะว่าเราวัดด้วยมันลบสองหรือมันลบสามแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดเองว่าบริษัทเรา ผมใช้คำว่าบริษัทเรานะ ไม่ใช่ฝ่ายขายนะ บริษัทเรามีความสามารถในการทำพยากรณ์ ภายในช่วง lead time เราเนี่ย ดีแค่ไหน เราจะได้ปรับปรุง โอเคนะ นี่คือคำตอบว่าทำไม forecast accuracy แม่นยำร้อยหนึ่งสต็อกขาดหรือเกิน นี่คือเหตุผล วิธีแก้ครับ เราใช้ lag forecast ตามหน้านี้